เอเมน พระสิริพระเจ้าครับ วันนี้เรามีโอกาสที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ วันนี้หัวข้อก็คือว่า ใครจะขัดขวางเราได้ ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา โรมบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดได้บอกว่า ถ้าอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเราได้ ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเราได้ เอเมนไหมครับ คำถามก็คือว่า และวันนี้ เราอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรือเปล่า หลายครั้งเราชอบพูดว่า ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา ใครจะสู้เราได้ ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเราได้ ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นไปได้ แต่คำถามก็คือว่าวันนี้ครับ เรา อยู่ฝ่ายเดียวกับพระเจ้าหรือเปล่า เราชอบให้พระเจ้ามาอยู่ฝ่ายเรา เพราะฉะนั้น เราต้องถามตัวเองว่าวันนี้ครับ เราอยู่ฝ่ายพระเจ้าด้วยหรือเปล่า อับราฮัม ลินคอล์นนั้นได้เป็นประธานาธิบดีคนที่สิบหกของ สหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลา ที่กองทัพ ฝ่ายเหนือได้สู้กับฝ่ายใต้นะครับ เพื่อ กดดันให้มีเสรีภาพแล้วก็การเลิกทาส แล้วก็สงครามก็มีการสู้รบอย่างดุเดือด ผ่านไปราวห้าปีนะครับ ในช่วง ปีคศหนึ่งเก้าหกหนึ่งถึง ขออภัยครับ ในช่วงปี หนึ่งแปดหกหนึ่ง คศนะครับ ถึง หนึ่งแปดหกห้า ประมาณห้าปี แล้ววันหนึ่งในทหารคนหนึ่งก็มาหา ท่านประธานาธิบดีคนนี้ แล้วก็ที่จะรายงาน ท่านประธานาธิบดีครับว่า ในการสู้รบครั้งนี้ก็ได้พูดกับประธานาธิบดีว่า พระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราแน่นอน แต่ท่านอับราฮัมลินคอล์นก็ตอบว่า ผมไม่สนใจว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราหรือไม่ แต่ สนใจว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นหลายครั้งครับเราชอบทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางของพระเจ้า หลายครั้งเราชอบทำบางสิ่งบางอย่างตามความคิดตามแผนการของเราครับแล้วเราก็จะบังคับให้พระเจ้านั้นอยู่ฝ่ายเรา แต่พระคัมภีร์ตอนนี้จะบอกว่า ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรานั้น เราก็ต้องทำไมครับ อยู่ฝ่ายเดียวกับพระเจ้าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านประธานาธิบดีคนนี้ครับ ท่านก็บอกว่า เขาไม่สนใจหรอกว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราจะอยู่ฝ่ายเราไหม แต่ที่เขาสนใจสุดคือว่า ตัวเขานั้น แล้วก็บรรดา เหล่าทหารเหล่านั้นต้องอยู่ฝ่ายพระเจ้า เอเมนไหมครับ และนั่นแหละจะทำให้แผนการของพระเจ้านั้นสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ หลายครั้ง เราชอบ บังคับให้พระเจ้าทำบางอย่าง ตามแผนการตามสิ่งที่เราวางแผนไว้ แต่วันนี้เราต้องเปลี่ยนมุมมอง เราต้อง ปรับปรุง ทัศนคติของเราบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้องด้วย เอเมนไหมครับ ในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดได้บอกว่า พระเจ้านั้นทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ นั่นหมายความว่าคนทั้งปวงครับที่พระองค์ทรงเรียกให้เขาเหล่านั้น ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ฉะนั้นการที่เราจะพูดว่าถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา วันนี้เราต้องตอบตัวเองว่าเรากำลังทำ สิ่งที่เป็น พระประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า เพราะพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าพระองค์จะทรงทำไมครับ ช่วยบรรดาคนที่รักพระองค์ ช่วยบรรดาคนเหล่านั้นที่พระองค์ได้ทรงเรียกเขาเหล่านั้น และก็คนเหล่านั้นเขาเหล่านั้นกำลังทำไมครับ ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าหรือน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นเองครับ หากเรามั่นใจว่าเรากำลังทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า เรากำลังดำเนินชีวิตกำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างเราทำนั้น ตาม น้ำพระทัยของพระเจ้าตามแผนการของพระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์ครับวันนี้เราจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา เอเมนไหมครับ แล้วใครจะขัดขวางเราได้ครับ อพยพบทที่สิบสี่นะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อสามสิบเอ็ดได้พูดถึง เรื่องราวของทะเลแดงถูกแยกออกครับ เมื่ออิสราเอลนั้นเดินทางออกมาจากอียิปต์ และก็ไม่มีที่จะไปแล้วสุดแผ่นดินแล้ว มองไปมีแต่ทะเลที่กว้างใหญ่ แต่วันนี้ครับพระเจ้าพระองค์ก็ทรง แหวกทะเลแดงนั้นให้ประชากรของพระองค์เดินข้ามไปได้เอเมนไหมครับเพราะว่าอิสราเอลนั้นกำลังดำเนินอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า และกำลังที่จะไปสู่แผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญา และไม่มีอะไรที่จะขัดขวางเขาได้ทะเลนั้นที่กว้างใหญ่ก็ต้องสยบต่อพระประสงค์ของพระเจ้าพระองค์ก็ทรงแหวกทะเล คนเป็นล้านล้านคนก็เดินข้ามไปได้ เอเมนไหมครับถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า กำแพงเมืองเยริโคก็พังลงอย่างง่ายดาย ในโยชูวาบทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดนะครับได้พูดถึงว่า อิสราเอลนั้นก็กำลังเข้าสู่แผ่นดิน ที่พระเจ้าทรงสัญญากับเขาแผ่นดินแห่งน้ำผึ้งน้ำนม แต่ประการแรกก็คือว่าอะไรครับ เขาต้องผ่าน เมืองนี้ไปครับนั่นก็คือเมืองเยริโคครับ และแผนการของพระเจ้าพระองค์ไม่ได้ให้ถือดาบถือกระบองไปสู้รบ แต่แผนการของพระองค์ก็คืออะไรครับ ให้อิสราเอลนั้น จัดทัพ มีทั้งทีมนมัสการมีทั้งหีบพันธสัญญาของพระเจ้า และพระองค์ก็บัญชาว่าให้เดิน รอบกำแพงเมืองเยริโค วันละหนึ่งรอบ และพระองค์ก็กำชับว่าให้เดินเงียบๆนะ เดินไปวันละหนึ่งรอบทุกวัน เมื่อครบเจ็ดวันวันสุดท้ายนั้น วันที่เจ็ดนั้นให้เดินเจ็ดรอบครับ เมื่อเดินครบเจ็ดรอบแล้วในวันที่เจ็ดนั้น พระเจ้าก็ บัญชากับโยชูวาว่า ให้เป่าเสียงแตร และให้ประชาชนโห่ร้อง และเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วครับกำแพงเมืองเยริโคก็พังทลายลง กำแพงเมืองเยริโคนั้นในยุคนั้นเป็นกำแพงเมืองเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดเลยครับ ไม่มีใครที่จะไปพังง่ายๆ และกำแพงเมืองเยริโคนั้นก็มีกำแพงที่ หนามากและก็มีกำแพงถึงสองชั้นด้วยกันครับ เข้าไปชั้นแรกแล้วยังมีชั้นที่สองอีกครับ แต่กำแพงเหล่านี้ก็ต้องพังทลายลง เพราะว่าถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางได้เอเมนไหมครับ วันนี้ลองพูดกับตัวเองว่าถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ใครจะขัดขวางฉันได้เอเมนไหมครับ และนี่ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้กับ ชนชาติอิสราเอลที่เขาเหล่านั้นกำลัง จะ ไปสู่แผ่นดินที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเขา ทำให้เขานั้นได้รู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเขา เอเมนไหมครับ ที่เราเป็นผู้พิชิตนั้น เพราะว่าเรา มีพระเจ้า เอเมนไหม ผู้ที่ช่วยให้เราชนะคือพระเจ้าไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่เจอปัญหาหรือไม่เจอเรื่องอะไรในชีวิตของเราเลย วันนี้ไม่ได้หมายความว่าต่อจากนี้ไปชีวิตท่านจะไม่มีปัญหา ชีวิตท่านจะไม่มีเรื่องร้ายๆเข้ามาจะมีแต่เรื่องดีงาม พระเจ้าพระองค์ไม่ได้สัญญาแบบนั้นแต่พระองค์ ตรงกันข้ามครับ พระองค์สัญญาว่าจะช่วยเหล่าบรรดา ลูกๆของพระองค์ที่รักพระองค์นั้น ให้เกิดผลดีทุกสิ่งให้มีชัยชนะในสิ่งเหล่านั้นเพราะว่า คนเหล่านั้น เธอเขาเหล่านั้นกำลัง ดำเนิน อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้า และยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสามจากฉบับแปลมาตรฐานนะครับได้บอกว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านเพื่อท่านจะได้ มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก เห็นไหมครับพระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าในโลกนี้จะมีแต่ความสุขท่านจะต้องเจอความทุกข์ยากแน่นอน แต่พระบิดาบอกว่าจงมีใจกล้าเถิดเพราะว่าเราชนะโลกแล้ว พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ชนะโลกนี้แล้ว และพระองค์ก็สัญญากับบรรดาลูกๆของพระองค์ว่า พระองค์จะทรงอยู่กับเขา จะไม่ละหรือทอดทิ้งเขาอย่างแน่นอน เอเมนไหมครับ เพราะฉะนั้นมาดูสรุปด้วยกันครับ โรมบทที่แปดข้อสามสิบเจ็ดได้บอกว่าแต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับทุกสิ่ง ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนั้น มนุษย์นั้นเหลือกำลังที่จะทำได้แต่ว่าพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสามารถกระทำได้ทุกสิ่ง เอเมนไหมครับและถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราแล้ว ผู้ใดใครจะขัดขวางเราได้ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ได้หนุนจิตและก็ชูใจเราให้เรานั้นมีกำลังมากขึ้นในการดำเนินชีวิตและรู้ว่าเมื่อพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรานั้นไม่มีมนุษย์หน้าไหนไม่มีใครหรือไม่มีสิ่งใดก็ตามที่จะขัดขวางเราทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ได้ข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราขอบคุณสำหรับพระวจนะนี้และให้ทุกคนที่ได้ยินได้ฟังที่จะเกิดผลในชีวิตของเขาและเขาจะรู้ว่าพระองค์นั้นไม่ได้ทอดทิ้งเขาพระองค์นั้นไม่ได้ละไม่ได้ปล่อยให้เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวดายแต่ตรงกันข้ามพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอเราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนก็วันนี้ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับที่ท่านจะมุ่งมั่นไปสู่เส้นชัยที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้กับท่านและเมื่อพระเจ้าอยู่ฝ่ายท่านแล้วและเมื่อท่านดำเนินตามน้ำพระทัยของพระองค์แล้วแน่นอนครับไม่มีผู้ใดมนุษย์หน้าไหนที่จะขัดขวางเป้าหมายของท่านได้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ